และพรุ่งนี้จะเป็นวันเกิดแม่พี่นะครับ พี่ก็ได้ทำการส่งไส้ศึกไปสืบว่าคุณแม่พี่เนี่ยอยากได้อะไรนะครับ นี่ไส้ศึกของเรา โดยสรุปอยากได้อะไรนะ
อยากได้หลุยส์วิตตอง
ราคาประมาณเท่าไหร่ไปสืบมา
ประมาณ ไปดูราคามาแล้วรู้ไหมแสนกว่า
แสนกว่า
เออ
<laughs> กูจะไป
รุ่นละ มี5 ใบในโลกอะ
แล้วเศรษฐกิจช่วงนี้มันไม่สมควรจะเอาเงินไปซื้อแบบกระเป๋าราคาหลักแสนเลยนะเว้ย
เธอ ปีละครั้ง เราไม่ได้ซื้อบ่อยๆ
ถ้าพูดถึงปีละครั้งได้ ของปลอมใบละ 2,000 พอ แล้ว
ก็เกรดเอครับ
คอมเกตเอง
นะก็ไม่เป็นไรหรอกปีละหมื่นปีละครั้งซื้อ
เป็นแสนเลยเหรอใบละแบบหมื่นสองหมื่นไม่มีเลย
หลุยส์วิตตองนะหมื่นสองหมื่นนั่นมันต้องแบบแบรนด์อื่นแล้วป่ะ
โอ้โห
เนี่ยแค่ของพี่เนี่ยก็2-3 หมื่นแล้วเนี่ย
แม่งเอ้ยกูเซ็งว่ะ ไม่เป็นไรครับก็เป็นวันเกิดของแม่นะครับแม่ผมก็ดูแลผมมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ ดูแลการงานดูแลคุยกับผู้จัดการเรื่องงานเรื่องก็หลายอย่างนะครับแม่ก็ช่วยผมค่อนข้างเยอะเอาว่าตอบแทนละกันเนาะ
ทุกอย่าง
ที่ช่วยกันทำมาหากินอะไรเงี้ย แต่ว่าประเด็นคือ ถ้าผมจะใช้เงินหลักแสนเนี่ยซึ่งเงินอยู่ในบัตรผมใช่ไหมแล้วการใช้เงินของผมอ่ะ ผู้ใหญ่จะเป็นคนเรียกว่าไงคอยดูอยู่นะครับคือจะเห็นหมดเลยว่าพี่จะ
ข้อความ
ใช่เป็นเด้งเป็นข้อความโทรศัพท์พ่อโทรศัพท์แม่หมดเลยนะครับซึ่งมันก็จะไม่เซอร์ไพรส์ไงว่าเฮ้ยกดเงินเป็นแสนแล้วซื้อต้องซื้ออะไรแน่ๆเลยซึ่งมันจะแบบไม่เซอร์ไพรส์นะครับเพราะเขาน่าจะเดาทางออก ก็เอาจริงอ่ะที่เขาคอยดูแลเงินผมอ่ะเพราะว่ามันจะมีประเภทผู้หญิงแบบหิวเงินนะครับ
อะไร
ก็คือใครที่บอกว่าพี่แบบผู้หญิงแบบว่าคบกับพี่เพื่อเงินหรือเปล่าก็ เอาจริงนะคนคนเนี้ยที่เป็นเพื่อนกันมา เป็นน้องเป็น
ใช่เราเป็นเพื่อนรักกัน
โอเค <laughs>
อันนี้ยูดายอันนี้เบลล่าเพื่อนรักกัน
คือคนนี้บอกเลยนะครับว่าเป็นผู้หญิงที่ผมหมดเงินน้อยมากที่สุดเลยนะครับก็ไม่อยากให้มาเม้นแบบว่าเอ้ยมาคบกับมึงเพราะมึงรวยอะไรหรือเปล่าโทษทีครับแล้วหล่ออย่างพี่ไม่จำเป็นต้องแบบว่าเปย์อะครับโทษทีละกันโอเคแล้วประเด็นคือเงินหลักแสนเนี่ยเราจะยืมใครได้โดยที่ เรา ไม่ต้องกดเงินออกมา ลิลลี่เพื่อน love โอ้โห น่าจะมีลินคนเดียวนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องยืมเงินลินนะครับแล้วก็
โอนไวคนนี้โอนไวด้วย
ลินโอนไปเดี๋ยวคนเนี้ยโอนไปเลย
โอนปั๊บเลย นั้นโทรไปโอน
เอ้ยเต่าก็โอนไวนะ
ฮะ
แต่ไม่ใช่เพื่อนนะโอนให้คนอื่น <laughs> โอเคน่าจะต้องยืมลินนะครับแต่ถ้าลินไม่มีก็คงไม่ได้ซื้อก็คงต้องใช้บัตรตัวเองซื้อนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเดินทางไปไอคอนสยามนะครับเพื่อไปซื้อกระเป๋าไปกันเลย ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ ทุกคนแบบในกรุงเทพแม่งคนใช้พอร์ตเยอะมาก
ดูดิทั้งแถวอะ
เยอะมากเลยอ่ะเป็นไงเธอขายจีจ้าแบบพอสไหม
เอาใครอะไรเงี้ยอยากเปลี่ยนบรรยากาศแบบคาเย็นเนาะ
กระแดะชิบหายหน้าไม่เหมาะเลยมึง
อุ้ยเธอเป็นอะไรอะแรงอะชอบด่าเขาหน้ามึงหล่อมาก
ลาเล่งตัวเองโอเคเดี๋ยวพี่จะเอาไม่เอากล้องใหญ่ไปนะครับเพราะขี้เกียจถือนะครับเดี๋ยวเอาโทรศัพท์ถ่ายเอาแล้วกันเนาะ
ผู้ชายโทรมา หนีบเข้าหนีบออก อันนี้ก็ แค่นี้เอง แต่ก็จะมีอีกรุ่นคล้ายๆกันเนี่ยมันยังชอบไหม
สีขาวสวย ตอนนี้เราก็แวะไปดูรองเท้าแตะนะครับ ที่ก็ตลกไอ้สัส ถอดดิเชอร์
เหมือนไม่ต้องถ่ายแอคตรงเนี้ย
ถอดแล้ว ของเธอได้อะไรอ่ะ
เรียนกุชชี่ค่ะ
ว้าว ใช่
2,500ค่ะ
ใครซื้อให้ซื้อเอง
ใช่ซื้อเองมีตังค่ะ นี่ก็เดี๋ยวให้ดูข้างในก่อนยังไม่ได้ให้ดูข้างในเลยเพิ่งเปิดมาดู
ยังไง โหเป็นโบเหรอ
ใช่เป็นโวเห็นไหม
สรุปเราได้สีอะไรกระเป๋าอะ
สีน้ำตาล
สีน้ำตาล
เก็บไว้บ้านเบลก่อนเนาะแล้วพรุ่งนี้ค่อยมาเอา
เพราะว่าเพื่ออะไร
เพราะว่าเดี๋ยวแม่มาเปิดดูแน่
เปิดดูหลังรถใช่ปะ
ใช่ไม่เหลืออันนี้นะคะ
ก็เอาไปหมดเลยทั้งสองอันของเขาด้วย
ใช่โอเคไป
สรุปแล้วเราก็หมดเงินไปทั้งหมด กระเป๋ามันไม่ใช่100,000นะครับก็ <laughs> ต้นคลิปโม้หน่อยโทษทีละกันนะไปเสร็จก็ประมาณกระเป๋า50,000เท่าไหร่นะ 58,000
เกือบ 60,000ก็เกือบ 60,000ไง
58,000 เนี่ย ก็ตีไป60,000ละกันนะครับ
60,000
แล้วคนที่ให้เงินเรายืมในครั้งนี้นะครับไม่ใช่ลินนะครับเพราะว่าการลินแม่งเสือกไปอยู่กับแม่เราในตอนนั้นอีกก็เลยแบบกลัวไม่เนียนนะครับก็เลยโทรไปหาเต๋าให้เต๋าโอนตังมาให้พี่60,000นะครับเพื่อทำการยืมในการซื้อนะครับพอพี่เซอร์ไพรส์แม่เสร็จใช่ไหมพี่จะรีบโอนคืนเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่พี่บอกไว้นะครับว่าถ้าพี่ใช้เงินคือเขาจะรู้ไงเขาจะเอะใจก็กระเป๋าแม่60,000รองเท้าแตะของพี่อีกประมาณ13,000น้ำหอมเธอ1,000ใช่ไหม
น้ำหอมเลย
เฮ้ย
ลิป
ลิป
ลิปกุชชี่ประมาณ2,000
ทั้งหมดรวมทั้งหมดเท่าไหร่
ก็ประมาณ 15,000 ก็เสียไปประมาณเกือบ
เกือบแสนนะครับ ถึงบอกว่าโอเคเดี๋ยวรอเซอร์ไพรส์แม่นะครับรอวันเกิดพรุ่งนี้นั่นเองนะครับดูซิว่าอาการแกจะเป็นยังไงนะครับ แล้วตอนนี้เราก็ได้เค้กมาเพิ่มนะครับนี่เลย
แล้วว่าหกนะ
เค้กอันนี้พี่เบลซื้อให้แม่ใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับสวยมากเป็นรูปอะไรพระจันทร์กับ
เป็นรูปแม่แม่นั่ง
แม่อันนี้ใครนี่
แม่เธออันนี้แมว
ไอ้ก๊อต
แล้วไม่มีเขาหรอ แล้วก็พี่ว่าพี่จะให้กระเป๋าอันนี้ก่อนนะครับจะให้กุชชี่ก่อนนะครับจะให้แบบแกะมาแล้วเฮ้ยซื้อรองเท้ามาให้กูเพื่ออะไรอะไรเงี้ยก็แบบให้เขาเสียใจนิดหนึ่งนะครับแล้วเราค่อยเอาหลุยส์วิตตองพี่ไม่มีหลุยส์วิตตอง
เก่งเก่ง เปิดเพลง
มีแต่ฮัมโตโตโอ้ผูกโบสวยมากเราดูดิ
180,000
อยากแกะดูอะเธอ
เฮ้ยไม่ต้องแกะ
ให้แม่แกะเนาะ ป่านนี้เราเอากุชชี่ไปให้แม่ก่อนละกันนะแกล้ง
เธอสะพายไหลไปสะพายไหล
ก่อนเอากุชชี่แกล้งก่อนละกัน
แล้วก็ยังไม่ได้จุดเลย
เดี๋ยวเราเอาจุดเทียนละ
ไป เดินมาสิเอาเป็นร้องกันหนึ่งสองสาม
Happy birthday
Happy birthday to you.
อะไรเนี่ย
Happy birthday to you.
กำลังเก็บของเล ย
Happy birthday.
Happy birthday
ร้องเลยร้องดีๆ
Happy birthday to
birthday
อ้าวเร็วหนึ่ง
you. Jingle bell jingle bell jingle all the bell
อุ้ย โอ่งก็เต้นได้ครับเนี่ย
ฮะถ้าไม่มีโอ่งก็จะไม่มีคนหน้าตาแบบนี้ ฮะนี่อะไรเอาให้แม่เหรอ
ใช่อ่านดูด้วยดูชื่อด้วย
Happy Birthday ดา
ตาตา
หน้า
ตา
เอาไม่ใช่ดาเหรอ
ตา
ตาน่ารักใครซื้อให้เนี่ยต้องขอบคุณใคร
อันนี้ของหนู หนู
งั้นแม่ขอบคุณ ขอให้ลูกมีความสุขนะให้เป็นเพื่อนกันนานๆให้เป็นเพื่อนรักกันนานๆ
เค้กหลักพันน่ะกระจอกว่ะ
ให้รวยๆเฮงๆให้
สู้พี่ไม่ได้หรอกน้อง
นี่ให้ค่ายของให้ยอดออเดอร์ปังๆเป็น10 ล้านเลยชุดนอนเอา10 ล้านเลย
โอ้ยแล้วเสร็จแล้วอ่ะ
ฮะ
อ่ะเป่าหนึ่งอธิษฐานก่อนเร็ว
อวยพรลูกยังอวยพรลูกยังลูกตัวเองอ่ะ
อธิษฐานก่อน อวยพรเรื่องอะไร
อ่ะทีละคนดิ
มีของขวัญไหมล่ะ
นี่ไง
ไม่เอาตังค์
เอา
อันไหนตังอยู่ในนี้
ซื้อมานี่อันนี้หลักพันอันนี้หลักแสนเลย
ฮะ หลักแสน
แสนเลย
แสนสาหัส ฮะเดี๋ยวอวยพรให้อวยพรเบลก่อนเป่าก่อนนะ
ครับ
ขอให้ครอบครัวมีความสุขมีความเจริญก้าวหน้าเงินทองไหลมาเทมาสปอนเซอร์เป็นพันล้านหมื่นล้านเลยนะลูกนะ ช่วงนี้ยุคโควิดเราไม่เป่าลูก
ไปสวัสดีได้
สาธุ
เย้
แม่มีของขวัญให้นี่เขาให้เรามาเราก็ตอบแทนลูกอ่ะลูกอ่ะเอาไปขอบคุณ
ฮะ
ขอบคุณค่ะ
แลกกันของแม่ช่วยป่ะของแม่มีไล่ดอก
ขนมอันนี้ ขนมนี้ ยูแดงชอบกินขนมอันนี้
อ่ะอันนี้ครับอันนี้ถึงคิววันนี้แล้ว
แกะด้วย
แกะเลยครับ
แกะเลยแกะเลย
แกะเลยครับซื้อมาแพงมาก
ตังอยู่ในซองนี่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ
ซื้อกระเป๋ามาให้ กระเป๋ากุชชี่
แม่จะเอาลุยให้กุชชี่
ไม่ที่เขากูซิจิ
ฮะ
กุชชี่
กูชีอ๋อยี่ห้อกูชีจิเอาคำไม่ได้จ่ายยี่ห้อนั้นแหละถูกแล้วกูชีจิแล้วแม่จะแกะไงล่ะกูไม่แกะได้ไหมอ่ะไม่อยาก
แกะเลยแกะเลย
ลุ้นหน้าอะไรอ่ะ
ไม่เคยมีเลยเคยจะจ่ายตลาดนัด 199 เป็น
เรามาลุ้นนะครับว่านี่คืออะไร
ผู้จัดการมา3 ปีนี่ได้แล้ว ได้ค่าตัวแล้ว
ปกติก็จะช็อปแบบว่ากระเป๋าแบรนด์เนมมือสองของปลอมอะอะไร
พูดดังไปอายเขาเราใช้แบบไหนไม่มีใครรู้หรอกเนาะเราน่ะลาซี่เราให้ไงเราใส่ข้องปลอมของว่าของแท้
รัวอยู่แล้ว
แทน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 
ดูนี่ก็คืออะไร
ให้เดานะเอากล้องกุชชี่มาแต่ข้างในเป็นลุย
อะไรลุยอะไร กูซื้อกูชี้มันลุยอะไร
อะไรวะ
โอ้ยนี่รองเท้าตัวเองนะไหมแม่
อะไรรองเท้าซื้อให้แม่นั่นแหละ
รองเท้าอะไรดูก่อน ซื้อให้แม่ใส่ลองใส่ดิใส่ได้ไหม
โอ้โหมันไม่ซื้อใส่ตัวเองนะรองเท้าแม่ใส่ไปไหน โอ้ยไม่ใช่ของแม่อันเนี้ยของเอง แม่ใส่ไม่ได้
ของแม่ของแม่
อีแฟนพี่หยิบมา
ไม่ใช่ของแม่แม่รู้เบอร์เห็นแม่ก็รู้แล้วว่าไม่ใช่เออดีๆแล้วลูกแม่ก็มีของขวัญให้นะ
เอาลูก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพออย่าเพิ่งพออย่าหันกล้องตามนะเดี๋ยวมีคนรู้
แม่หลับตาหน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึงสิแม่มีของขวัญ
แป๊บนึงอะไรของฝันเลยวะ
เออมีแล้วกันแหละ
อะไรอะ
ไม่บอก
อะไรวะ
ไม่บอกอ่ะ
เดี๋ยวไปปิดตาแม่
อ่ะปิดตาปิดตาใช่ไหมจะมี
ปิดตาปิดตาปิดตาอย่าลืม
ยังจะมี
แม่ถูกหวย
ตามอง
เซอร์ไพรส์อีกเหรอ
รางวัลที่หนึ่งหรือเปล่าวะ
จะมีเซอร์ไพรส์อีกเหรอเดี๋ยวฮะ
แม่เอามือปิดตาแม่เอามือปิดตา
เอามือปิดตาด้วยเอามือปิดตาไว้เออ
เออมึงไปตากุชชี่มัน กองแก๊ง
ปิดลูกแม่ไม่เห็นเลยไม่เห็นไหมแม่เห็นไหมแม่ไม่เห็นเลยแม่ปิดแล้วหน้าตาเนี่ย อะไรมันไผ่เผยไล่ไผ่กันแท้
ไอเด็กกระเป๋า โอ้อันนี้ของจริงมาแล้วจ้า
เอาไปลืมตาเร็ว
มาดา
ค่อยๆเร็ว
แม่ รู้ใจจังล่ะ
ของปลอมลงเกลือ
วายไปนั่งเดินลงเกลือตั้งนาน
ก๊อปเกรดเอเหมือน
แม่บอกแล้วเมื่อวานใช่ไหมทายแทงห้วยถูกอันนี้เท่าไหร่นี่ราคาเท่าไหร่
ไม่เมื่อวานไปซื้อที่สวนกูจริงๆ
แสนหนึ่ง
อันนี้เท่าไหร่ อย่าบอกราคา
เกือบแสน
เขาไม่ได้จ่ายสปอนเซอร์เรา
กูจะร้องไห้ที่แพงที่ผาย
อ่ะอันนี้แลกกันนะอันนี้แม่ไม่ให้แม่อันนี้แม่ให้ลูกในนี้มูลค่าหลายร้อยล้านเลยนะ เนี่ยที่เดือนนี้ถูกแล้วไปขึ้นเงินเอาเลยอ้าว
ถ้าถูกมา <laughs> ทุบบ้าน
เออเนี่ยถูกมาคุ้มเลยนะน่ะ
เรียกอะไรวะ
ก็เนี้ยแหละค่าแหล่งแม่ เป็นผู้จัดการส่วนตัวมา3 ปีไม่ได้หักเปอร์เซ็นต์นะ
อย่าเพิ่งดีใจไปครับเปิดมามันอาจจะเป็นกระเป๋าอะไรก็ได้
อันนี้ก็ยี่ห้อโรยุทวิตตัส
ใช่
โรยุทวิตตัสกระเป๋าแบรนด์นี้อ่ะ
รอยุทธ
หนูรู้จักไหมโรยุทวิตตัสไม่ได้จ่ายเราจะไปพูดถึงเยอะ
ถ้ามีสปอนเซอร์แบรนด์แบบนี้เข้านี่คงแบบ <laughs> ช่องเราเป็นช่องที่แบบว่า
อะไรอ่ะอยากกินเค้กเหรอ
หมดต้องไปจ้างเจ้ายิ่งลูก
ดูดีมาก เป็นช่างเกียร์นะ
รู้เลยบอกแล้ว
เออเค้กโอเค้ก
โอเคเปิดเลย
ต้องมีซาว ต้องมีซาวตอนเปิดอะ
ดีใจใช่ไหม
มันสวยตรงไหนวะกูยังงง
มึงไม่รู้หรอก
ในมุมผู้ชายคือแบบอีหยังนี่
กระเป๋าแบรนด์เนมอะเวลาเราใช้นะเราก็เก็บไว้ค่ายต่อได้เดี๋ยวพอลูกเพิ่มเราก็ค่ายต่อ
อ๋อซื้อมา60,000ขายต่อ20,000ใช่ไหม
ฮะ มือซ่องจะ40,000กว่าอยู่
ขาดทุน
ใช่เหรอ
เลยรุ่นเนี้ย 4-5 หมื่น
ใครจะซื้อไม่มีใครซื้อหรอก
ทำเป็นพูดจริงไหมเบลที่เราดูในอินสตาแกรมอะ
ราคาตก
ไหนเปิดดูที่สวยเปล่าดูที่ชอบไหมน่ะ
มีตังค์ไหมไอ้ที่ถ้วยไม่ถ้วยไม่เป็นไรอยากได้ตังค์มากกว่า ข้างในเนี่ยเขาเปิดยังไงอะ
ว้าว
ว้าวมีแต่ไส้ ไอ้จริงๆนะแม่ไม่ได้อยากได้หรอกมันแพงของแม่ก็เต็มตู้อยู่แล้วนั่นแหละ
ใบละ1,000 2,000นะโหล
ก็อย่าพูดสิใครไม่มีใครเขารู้หรอกใบละพันต้องพันนะพันต้องพันใส่ตังค์ให้เต็มเป้านะเท่าไหร่ก็ได้ถูกใจเลยเนี่ย
มันปิดยากหน่อย
แต่ปิดยากหน่อยหนึ่งแต่แกต้องตั้งใต้ตังค์มาให้เต็มๆแกต้องให้ใต้ตังค์
ไม่ได้ยังไม่ได้จับเลยคนไปซื้อยังไม่ได้จับเลยเนี่ย จะได้จับยัง
มันต้องแบบตึงๆถึงจะปิดได้
เออมันต้องให้ใต้ตังค์เยอะๆก็ให้แม่ใส่สักล้านหนึ่งเนี่ยเต็มเลย
ฟุ่มเฟือยว่ะ
ซื้อเราไม่ได้ซื้อบ่อยๆลูกในชีวิตแม่ก็50 ปีแล้วเพิ่งจะมีใบเดียวเนี่ย
อ่ะแป้นเอาไปสะพายโรงเรียนมึงอ่ะ เอาไปโรงเรียน
ถึงเกินไปให้ลูกค้า
ก็ไม่มีอะไรหรอกเนาะ
สวยอ่ะ
โอเค
ก็แม่ก็ขอบคุณ
เย
อวยพรให้ลูก
้
แม่ไม่มีอะไรให้หรอกนะวันเกิดน่ะให้แค่นั้นแหละให้ที่ให้ไปเมื่อกี้นั่นแหละ
ห่วยอะนะ
ก็ให้ลูกประสบความสำเร็จ
ขนมแล้วเธอไปบีบทำไมไม่ต้องบีบ
ในหน้าที่การงานเงินทองไหลมาเทมาที่เรามีทุกวันนี้ก็เพื่อเพราะความกตัญญูต่อพ่อแม่นะลูกนะ
สวยอะ
เพียง
ขอบคุณมาก
พวกอ้าวขอบคุณเนี่ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยก่อน
ผิดคน
ถูกใจไหมเต็ม10 ให้เลย
คนไม่ลืมบุญคุณคนไม่มีวันตกอับลูกเรียกสปอนเซอร์เข้าขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะที่สนับสนุนUDiEX2มาบ่อยๆนะคะแม่รออยู่
เต็ม10ให้เท่าไหร่ยูดายถามเลย
เต็ม10กระเป๋าอะให้ 100เลย
เออให้เท่าไหร่
ใบนี้เลยใช่ไหมที่อยากได้จริงๆมันมีสีขาว
ใช่ใบนี้แหละ สีขาวก็อยากได้แต่ว่ามันเปื้อนง่าย
สีขาวไม่สวย สีขาวไม่สวย
แต่มันก็เล็กไปหน่อยนะถ้ามันใส่เงินอะไรเยอะอะ
ฟุ่มเฟือย
ก็ราคาแค่หลักพันก็ซื้อให้แม่ก็ไปเถอะแค่พันเดียว ถ้ามันได้สปอนเซอร์ก็ยี่ห้อที่แม่บอกเนี่ยโลวิสตัสเนี่ยถ้ายิ้มกัน ไม่เคยบอกเลยนะเนื้อไม่ได้แต่งเลยให้ออกคลิปเนี่ยแล้วก็พ่อก็บ่นว่าน้าก็ไปทาแป้ง
เฮ้ยโห
ฮะ เนาะ แอนหนูว่าดีไหมลูกบอกกับแม่ไหม นะวัยคนแก่ เหมือนเช่นมากอะเวลาแม่เดินไปตลาดแล้วก็ มีตังค์อยู่20แต่กระเป๋าแพงแพง
ไม่คิด
ให้กิน
มันสูง
อาคิดนะถือแม่ไปถือยาด้วยแล้ว
คิดเอา
เอาไหม ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา
สรุปดีใจถูกใจชอบเต็ม10 ให้อะไร
ดีใจถูกใจมากอดที
ให้อะไรเต็ม 10
ให้ 100
หน้ากูซีด
แต่ถ้าเป็นเงินแต่ถ้าเป็นเงิน
ได้บอหน้ากูซีด
ราคานี้
สักล้านหนึ่งก็ยังดีนะ
ได้บอหน้ากูซีด
ราคานี้นนหน้าซีดนะ
แล้วนนซื้
ปีหน้าไม่เอาแล้ว ปีหน้าซื้อทองดีกว่า
อรองเท้าสองคู่เท่าไหร่นนคู่แรก20,000น่ะนนคู่นี้เท่าไหร่ลูกนน
ไม่ไปคิดเลยแม่กูเผาแล้ว
ซื้อรองเท้าที่แม่ซื้อให้
ไปคลิปแล้ว
เอาปิดคลิปอ่ะ
นนน่ะ ที่แม่ซื้อให้นน20,000น่ะแล้วนนไม่ใส่อ่ะเราไม่ได้ใช้บ่อยเราใช้ในแค่เงินเราใช้แค่ในหนึ่งส่วนของรายได้ของเราเราไม่ได้ใช้เงินฟุ่มเฟือยแต่เราก็แม่ไม่เคยมีเพิ่งจะมีใบแรกเนี่ย
ดีเราก็ ฟุ่มเฟือย คนรวยเขาไม่ได้ซื้อกันเลยครับกระเป๋าแบบเนี้ย
แบบเนี้ย เขามีกันเป็นร้อยๆใบแล้วจะมาพูด
เออไปคลิปไปพี่แม่เผา
พร้อมยังอ่ะพูดปิดคลิป
มึงปิดดิชอบปิดไม่ใช่เหรอเอ้ามึงไม่พูดเลยเหรอ
เอาไม่เป็นไรไม่ปิดเลย
ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
และนี่กูชักนม skill กูมาตรฐานกูทำมึงหนาวเลยว่าชักนม step กูอยากจะหามึงไม่ต้องถามเลยว่าชักนมกูเก็บพวกมึงไปสามเลยเพื่อนมาหามเลยว่าชักนมรอบๆมีแต่สาวๆที่เข้ามาหากูว่าชักนม